คุณเคยสงสัยไหมคะว่าผักและผลไม้ที่เรารับประทานในแต่ละวันปลอดภัยแค่ไหน และทำไมเราถึงต้องมีการล้างผักและผลไม้ก่อนนำมาบริโภค เนื่องจากภายใต้ความสดของผักผลไม้ที่วางขายในท้องตลาด อาจมีสารเคมีกำจัดแมลงอยู่ ซึ่งทำให้สะสมและส่งผลกระทบต่อร่างกาย ทั้งในระยะสั้นหรือในระยะยาว การล้างผักอย่างถูกวิธีเริ่มต้นจากการเตรียมผักแต่ละประเภทให้เหมาะสมก่อนค่ะ เช่น ผักที่มีเปลือกควรปอกเปลือกก่อนเพื่อลดสิ่งปนเปื้อนบนผิว ผักที่มีใบ ควรเด็ดใบออกและล้างให้เข้าถึงทุกส่วน ผักที่มีใบซ้อนกันแน่น ควรแกะใบด้านนอกที่สัมผัสกับสิ่งสกปรกออกก่อนล้าง ผักกลุ่มดอก ควรตัดแยกเป็นช่อเล็กๆ ผักขนาดยาว ควรหั่นเป็นท่อนพอดีเพื่อให้ล้างได้ทั่วถึง ซึ่งการปอกเด็ดแกะตัดหั่นเหล่านี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการล้างผักให้สะอาดมากขึ้นได้ถึง 27-72% เลยค่ะ จากเตรียมผักเสร็จแล้ว มาดูวิธีล้างที่เหมาะสมกันค่ะ การใช้เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนโต๊ะ แช่น้ำ 10 ลิตรนาน 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สามารถลดปริมาณสารพิษได้ถึง 80-95% ซึ่งวิธีการใช้เบกกิ้งโซดาสามารถลดยาฆ่าแมลงได้มากที่สุดค่ะ การใช้น้ำส้มสายชู โดยใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แช่น้ำ 4 ลิตรนาน 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สามารถลดปริมาณสารพิษได้ถึง 60-84% การล้างด้วยน้ำไหลผ่าน เปิดน้ำความแรงพอประมาณให้ไหลผ่านผักที่บรรจุในตะแกรงโป่งนาน 2 นาที และใช้มือช่วยถูใบและผิวของผัก สามารถลดปริมาณสารพิษได้ถึง 25-63% ใช้เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะ แช่น้ำ 4 ลิตร นาน 10 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สามารถลดปริมาณสารพิษได้ถึง 27-38% ทั้งนี้ประสิทธิภาพในการลดสารพิษของแต่ละวิธีขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของผัก สุดท้ายนี้การล้างผักอย่างถูกวิธี ไม่เพียงช่วยลดสารพิษตกค้าง แต่ยังเพิ่มความมั่นใจว่าอาหารที่เราบริโภคนั้นปลอดภัยต่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองและครอบครัว เพราะสุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหารสะอาดและปลอดภัยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง